แพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล แพทย์วุฒิบัตรเวชศาสตร์ชะลอวัย เจ้าของผลงานหนังสือไมโครไบโอตาอวัยวะที่ถูกลืมค่ะ
จริงๆมันก็มีตั้งแต่งานวิจัยในหลอดทดลองเลยแหละนะคะที่พบว่าตัวพวกโปรไบโอติกเนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการสร้าง hyaluronic ซึ่งเป็นตัวที่ดึงความชุ่มชื้นมาที่ผิวนะคะแต่ก็ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็น preliminary study นะคะยังเป็นเบื้องต้นแล้วก็มีบางงานวิจัยที่พบว่ามันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับยีนนะคะยีนที่เกี่ยวข้องกับคอลลาเจนอีกทีหนึ่งหรือว่ายีนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเม็ดสีนะคะดังนั้นมันก็น่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะไปมีส่วนช่วยตรงนั้น แล้วก็ยังมีที่พูดถึงเรื่องของการเกี่ยวข้องกับการอักเสบในร่างกายด้วยทีนี้ถ้าเราข้ามกลับมาที่เป็นงานวิจัยในคนก็จะพบว่ามีงานวิจัยที่พบว่าโปรไบโอติกแบบรับประทานเนี่ยช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน ก็เลยมีส่วนช่วยโรคที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบนะคะโรคผิวหนังที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิวนะคะผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะหรือว่าผื่นเซบเดิมนะคะก็จะมีงานวิจัยพวกนี้แล้วก็ที่น่าสนใจแล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะแบบมีปัญหาหรือห่วงก็คือเรื่องของเม็ดสีนะคะอันนี้เป็นงานวิจัยในคนไทยเลยแหละเป็นงานวิจัยใน คนไทยกลุ่มเล็กๆประมาณ50กว่าคนนะคะที่มีปัญหาเรื่องฝ้า เขาก็แบ่งกลุ่มตัวอย่างเป็นกลุ่มที่กินยาหลอกกับกลุ่มที่กินซินไบโอติกซินไบโอติกคือโปรไบโอติกบวกพรีไบโอติกเนาะ สองกลุ่มนะคะแล้วก็พบว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยกลุ่มที่กินซินไบโอติกนะคะมีการเม็ดสีที่ใบหน้าหรือว่าฝ้าเนี่ยที่จางลงนะคะวัดโดย Modified MASI Score นะคะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะแม้กลุ่มตัวอย่างจะเล็กแต่ว่าก็มีการเทียบกับยาหลอกค่ะ คอลลาเจนมีหลากหลายมากหลายฟอร์มหลายเกรดนะคะ งานวิจัยพบว่าถ้าเป็น hydrolyzed คอลลาเจนจากปลานะคะ แล้วก็เป็นได้รับการผลิตที่ถูกต้องได้มาตรฐานนะคะบางแบรนด์สามารถที่จะดูดซึมได้ถึง 90% นะคะในขณะที่บางแบรนด์เนี่ยมันไม่ได้เป็นขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเลือกนะคะแบรนด์ที่มีงานวิจัยรองรับโดยถ้าจะดีเนี่ยเราต้องอ่านว่ามันเป็นงานวิจัยที่มีการเทียบกับยาหลอกนะแล้วก็มีการวัดนะคะสิ่งที่จะวัดเนี่ยก็คือเรื่องของ skin moisture คือความชุ่มชื้นของผิว แล้วก็เรื่องของ density เพราะว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยมันควรจะมีคุณสมบัติในการ เพิ่ม hydration หรือเพิ่มความชุ่มชื้นที่ผิวแล้วก็เพิ่มในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนที่ผิวค่ะ โปรไบโอติกกับคอลลาเจนเนี่ยมันเป็นคนละกลไกกันเนาะในขณะที่คอลลาเจนเนี่ยเน้นไปที่การเพิ่ม skin hydration เพิ่มความชุ่มชื้นผิว เน้นไปที่การกระตุ้นไฟโบรบลาสต์เซลล์ที่สร้างคอลลาเจนอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือกลไกของคอลลาเจน hydrolyzed คอลลาเจน ในขณะที่โปรไบโอติกกลไกหลักๆของมันเนี่ยคือเรื่องของการทำงานกับระบบภูมิคุ้มกันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานดีขึ้น ลดการอักเสบนะคะ พอมันเป็นลดการอักเสบมันก็เลยไปช่วยให้โรคผิวหนังที่เกี่ยวกับการอักเสบเนี่ยดีขึ้นได้ แล้วที่สำคัญก็คือว่าการแก่ของผิวเราหรือว่า skin aging เนี่ยต้องเข้าใจว่าหนึ่งในกลไกนั้นก็คือการอักเสบในระดับเซลล์ ดังนั้นโปรไบโอติกก็เลยไปช่วยตรงนั้น ก็เลยพูดได้ว่ามากันคนละมุมคนละแง่ แต่ต่างก็เสริมผิวได้เหมือนกันค่ะ ค่ะโดยส่วนตัวนะคะที่หมอจะใช้เนี่ยก็จะมีในเคสที่ อย่างเช่นเคสสิวที่มีการทานยาปฏิชีวนะ antibiotic มาหลายๆคอร์สอาจจะทานมาจากที่อื่นหรือทานด้วยข้อบ่งชี้อื่นก็ตามเนี่ย หรือว่าทานเพราะว่าเรื่องสิวมาเป็นเวลายาวนานก็จะอาจจะให้โปรไบโอติกตรงนี้ไปช่วยนะคะแล้วก็เคสพวกภูมิแพ้เช่น atopic dermatitis นะคะเคสพวก seb derm นะคะก็มีใช้อยู่บ้างเหมือนกันแล้วก็พวก ผื่นลมพิษเรื้อรังนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหมอก็จะต้องดูว่าคนนี้มีลักษณะที่เหมาะกับจะใช้เช่นว่า มีการทานอาหารจำกัดนะคะไม่ค่อยทานเส้นใยอาหารไม่ค่อยทานผักผลไม้มีปัญหาของโรคระบบทางเดินอาหารมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายหรืออย่างที่บอกว่ามีประวัติการใช้ยาปฏิชีวนะหรือว่าดื่มสุรามากๆนะคะนอกจากนี้นอกจากผิวพรรณนะคะในเคสที่มาปรึกษาเรื่องลดน้ำหนักบางรายหมอก็มีการใช้โปรไบโอติกร่วมด้วยเช่นกันค่ะ จริงๆหมอพูดอยู่เสมอว่าการดูแลผิวพรรณต้องดูทั้งจากภายในแล้วก็ภายนอกนะคะการดูแลจากภายในหลักๆเลยก็คือเรื่องของอาหารนะคะการพยายามทานผักผลไม้ให้ได้หลากสีอย่างน้อยได้5กำมือต่อวันนะคะเรื่องของการออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ 7-8 ชั่วโมงไม่เลื่อนเวลานอนไปมา แล้วก็เรื่องของความไม่เครียดจนเกินไปเพราะว่าความเครียดก็ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระได้นะคือการดูแลสุขภาพเนี่ยมันอาจจะไม่มีสูตรสำเร็จสำหรับทุกคนนะคะบอกที่ว่ามันเป็นเรื่องของการ personalize มากกว่าเราต้องเข้าใจว่าปัญหาของสุขภาพคนนั้นคืออะไรปัญหาของไลฟ์สไตล์เขาคืออะไรแล้วก็ปรับให้เข้ากับการใช้ชีวิตของเขาค่ะ